สวัสดีครับ ผมนายจืด และคุณกำลังอยู่กับคลิปกว่าจะมาเป็น PlayStation ไฟว์ ใน part ที่สองนะครับ หากใครยังไม่ได้ดูคลิปใน part ที่หนึ่ง ก็สามารถเข้ารับชมได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมคลิปใน part ที่สองนี้ได้เลยครับ
PlayStation.
PlayStation ทรี
So here's this giant enemy crab.
ยุคสมัยแห่งการเตะตัดขาตัวเอง
I'm gonna beat you, and it's gonna hurt because I don't know.
จากความสำเร็จของเครื่อง PlayStation ทู นั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่ยุคสมัยของ PlayStation ทรี Sony จะขยายขีดจำกัดของตัวเครื่องขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง โดยในเครื่อง PlayStation ทรี นั้น พวกเขาได้เลือกใช้แผ่น Blu-ray เป็นตัวเก็บข้อมูล พร้อมทั้งการใส่ฮาร์ดดิสก์เข้ามาในตัวเครื่อง ทำให้ข้อมูลเกมบางส่วนสามารถโหลดเข้ามาเก็บไว้ในตัวเครื่องก่อนได้ นอกจากนี้ ตัวเครื่องก็ได้อัปเกรดชิป ซี พี ยู และกราฟิกให้ทรงพลังยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ โดยในตอนก่อนเปิดตัวนั้น คุณเคนคุตารากิ ประธาน Sony Computer Entertainment ในช่วงนั้น ได้ออกมาบอกว่า PlayStation ทรี เนี่ย สามารถรัน frame rate ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame per sec เลยทีเดียว ซึ่งลองคิดดูนะครับ ปัจจุบันนี้ PlayStation โฟร์ ยังรันได้ไม่ถึง หกสิบ frame per sec ดีเลย เพราะงั้น PlayStation ทรี มันก็คงจะรันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame per sec ละมั้ง ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะดูดีใช่ไหมครับ แต่ด้วยความแรงของเครื่องนี่แหละครับที่เป็นปัญหา เพราะสิ่งที่ทำให้เครื่อง PlayStation ทรี มันแรงเนี่ย ก็เพราะ PlayStation ทรี ได้เปลี่ยนมาใช้ ซี พี ยู ที่ซุ่มพัฒนาร่วมกับ Toshiba และ ไอ บี เอ็ม มาตั้งแต่ปี สองพัน โดยเจ้า ซี พี ยู นี้มีชื่อว่า Cell Processor ซึ่งสถาปัตยกรรมของมันนั้นค่อนข้างจะแตกต่างจากชิปยอดนิยมในสมัยนั้น คือในด้านความแรงของตัวเครื่องเนี่ยมันก็ดีขึ้นจริงๆนั่นแหละครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเหล่าเกม Developer หรือผู้พัฒนาเนี่ยจะต้องทำความรู้จักกับการทำงานของตัว processor นี้ใหม่ ทำให้การพัฒนาเกมต่างๆลงเครื่องนี้ค่อนข้างจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นัก แถม Sony ก็ยังมีการออกมาบอกด้วยว่า พวกเขาอยากให้ Developer ค่อยๆเรียนรู้ตัวเครื่องของพวกเขา และการทำเช่นนี้ก็เพื่อเป็นการควบคุมให้เกมที่จะออกบน PlayStation ทรี นั้น มีคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ตลอดช่วงการใช้งานเครื่อง PlayStation ทรี นะครับ คือ Sony มองว่าถ้าพัฒนาเกมง่ายเกินไป เกมช่วงแรกกับช่วงหลังเนี่ยคุณภาพมันจะไม่ค่อยต่างกันว่างั้นแหละ และนอกจากเกมจะพัฒนาลงให้กับเครื่องยากแล้ว การใช้ไส้ในตัวเครื่องที่ไม่ค่อยจะเหมือนของในท้องตลาดเท่าไหร่เนี่ย มันก็ทำให้เครื่อง PlayStation ทรี ไม่ค่อยมีช่องว่างทางราคาให้บีบลงมาเท่าไหร่นัก ทำให้หลายๆคนเลิกเล่นเครื่อง PlayStation ในรุ่นที่สามนี้ เพราะแค่เห็นราคา ก็ต้องเบื่อหน้าหนีแล้วเนี่ยแหละครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้จึงทำให้ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะบอกว่า Sony PlayStation ทรี นั้นต้องเป็นฝั่งที่พ่ายแพ้ในตลาดการขายเครื่อง console ในยุคนี้ โดยตัวเครื่อง PlayStation ทรี นั้นสามารถทำยอดขายได้เพียง แปดสิบเจ็ด ล้านเครื่อง ในขณะที่เครื่อง Wii จากทางคู่แข่งอย่าง Nintendo นั้นขายได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านเครื่อง และเครื่อง Xbox ทรีซิกตี้ จากทาง Microsoft นั้นสามารถตีตื้น Sony ขึ้นมาได้อยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านเครื่องได้ แต่แม้ว่าจะพ่ายแพ้ในยุคนี้ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในยุค PlayStation ทรี นี้ Sony ก็ได้วางรากฐานอะไรบางอย่างให้กับเครื่อง PlayStation ไว้ เพื่อรอวันทวงตำแหน่งเจ้าแห่ง console กลับคืนมานะครับ และสิ่งนั้นก็คือระบบ PlayStation Network และ PlayStation Store นั่นเองครับ เกร็ดเล็กน้อยของเครื่อง PlayStation ทรี ทราบไหมครับว่าในยุคสมัยของ PlayStation ทรี นั้น ระบบอินเทอร์เน็ตยังไม่สามารถส่งข้อมูลได้มากๆแบบปัจจุบันนี้นะครับ ทำให้การใช้แผ่นเก็บข้อมูลยังเป็นเรื่องที่จำเป็น และเครื่องเล่นแผ่นหนังแบบ Blu-ray เนี่ยก็มีราคาที่แพงมากๆในสมัยนั้น บางคนจึงเลือกซื้อเครื่อง PlayStation ทรี มาใช้เป็นเครื่องอ่านแผ่นหนัง แทนการซื้อเครื่องเล่นทั่วไป เพราะมีราคาที่คุ้มค่ากว่านะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ยอดขายของเครื่อง PlayStation ทรี นั้นไม่ได้ตกลงมากเท่าไหร่นัก PlayStation โฟร์ เพราะฐานดีจึงมีวันนี้ และแล้วในปี สองพันสิบสาม Sony ก็ได้ปล่อยเครื่อง PlayStation โฟร์ ออกมาเพื่อแก้มือนะครับ แต่ตามที่ผมได้กล่าวไว้แล้วในช่วงท้ายของ PlayStation ทรี ว่า Sony นั้นไม่ได้ข้ามมาเลขสี่แบบมือเปล่า แต่ได้มีระบบการเล่นออนไลน์อย่าง PlayStation Network และระบบการขายเกมออนไลน์อย่าง PlayStation Store ตามมาด้วย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เหมาะเจาะพอดีกับยุคสมัยที่ระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆนั้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆ เริ่มเป็นสิ่งปกติที่มีอยู่ในหลายๆเกม พร้อมกับการซื้อเกมแบบดิจิตอลที่เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น ทำให้ระบบจาก PlayStation ทรี นี้เป็นระบบที่รองรับความต้องการของเหล่าเกมเมอร์ได้พอดิบพอดี นอกจาก PlayStation ทรี จะมีระบบพื้นฐานออนไลน์ที่ดีให้กับ PlayStation แล้ว ยุคสมัยของ PlayStation ทรี เองก็ได้มีการออกเกม Exclusive ที่ดีเยี่ยม สร้างฐานแฟนคลับให้กับซีรีส์นั้นเป็นจำนวนมาก และเมื่อเครื่อง PlayStation โฟร์ ได้ออกมาวางขายในท้องตลาด เกมเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นเกม Exclusive ที่ไม่สามารถหาเล่นได้ในเครื่องเล่นเกมอื่นเช่นเคย ก็เรียกได้ว่าการข้ามมารุ่นที่สี่ของ PlayStation นั้น Sony ไม่ได้มาอย่างมือเปล่า แต่มาพร้อมแผนการที่ตระเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นปัญหากับเกม Developer ในรุ่นที่แล้วนั้น Sony ก็ไม่ได้ดื้อทำต่อนะครับ แม้จะลงทุนให้กับการวิจัยและพัฒนาไปมากแล้วก็ตาม Sony กลับมาใช้สถาปัตยกรรมแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก อย่างที่นิยมใช้กันทั่วไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ทำให้ผู้พัฒนาเกม โดยเฉพาะเหล่า Third Party ที่ทำเกมลงทั้ง พี ซี และ console ไม่ต้องมาปวดหัวกับระบบการเขียนโค้ดโปรแกรมที่ต่างกันจนเกินไป อีกทั้งการที่ไม่ต้องลงทุนพัฒนาวิจัยฮาร์ดแวร์ใหม่ๆเนี่ยก็ช่วยลดต้นทุนเครื่องให้กับ PlayStation โฟร์ ให้ไม่มีราคาสูงจนเกินไปแบบเครื่อง PlayStation ทรี นะครับ และนั่นจึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่อง PlayStation โฟร์ นั้น กลับมาเป็นที่นิยมใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยผลสรุปยอดขายที่ปลายปี สองพันสิบเก้า นั้น PlayStation โฟร์ ก็สามารถทำยอดขายได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในขณะเดียวกันคู่แข่งอย่าง Nintendo ก็ได้ออกเครื่อง Nintendo Switch เครื่อง console ที่เป็นลูกผสมกับเครื่อง Handheld ได้อย่างลงตัว ที่ถึงแม้จะเปิดตัวช้ากว่า PlayStation โฟร์ อยู่หลายปี โดยเริ่มวางขายครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด แต่เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เครื่องนี้ก็สามารถทำยอดขายได้แล้วกว่า หกสิบ ล้านเครื่อง จะไม่พูดถึงเครื่อง Wii U หน่อยเลยเหรอ เอ่อ ผมขอไม่เอ่ยถึงมันแล้วกันนะครับ ในขณะที่ทางฝั่ง Xbox One จากทาง Microsoft นั้น แม้จะเปิดตัวมาในเวลาไล่ๆกับ PlayStation โฟร์ แต่กลับทำยอดขายได้เพียง ห้าสิบ ล้านเครื่องในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถึงแม้จะไม่เป็นที่แน่ชัดว่า Sony หรือ Nintendo เป็นฝ่ายชนะในยกนี้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเครื่อง PlayStation โฟร์ ได้กลับมาทำให้ PlayStation ตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่ง เกร็ดเล็กน้อยของเครื่อง PlayStation โฟร์ ความจริงแล้ว PlayStation ไฟว์ เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ถ้าไม่มีเครื่อง PlayStation โฟร์ นี้มาช่วยไว้ โดยหนึ่งในผู้ก่อตั้ง PlayStation ได้ออกมาเปิดเผยว่าในยุคสมัยของ PlayStation ทรี นั้น พวกเขาได้วางแผนผิดพลาดในหลายๆจุด และพวกเขาก็ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาทดแทนในส่วนที่ขาดดุลไปนั้น ถึงขนาดที่พวกเขาตั้งเป้าไว้ว่าถ้า PlayStation โฟร์ นี้ยังไม่ประสบความสำเร็จอีก พวกเขาคงจะต้องล้มเลิกโครงการพัฒนาเครื่อง PlayStation ในรุ่นถัดไป ก็ต้องขอขอบคุณเครื่อง PlayStation โฟร์ นะครับ ที่ช่วยส่งให้เครื่องเล่นเกมนี้เดินมาถึงเลขห้าได้ โอ้ ผมเกือบลืมพูดไปเรื่องหนึ่ง ทราบไหมครับว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เครื่อง PlayStation โฟร์ ขายดีเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากการเล่นเกมแบบ วี อาร์ เนี่ยแหละครับ คือยุคนี้เราจะเริ่มเห็นเกมที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการเล่นแบบ วี อาร์ ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวเครื่องเล่นเนี่ยมันแพงเอามากๆ จึงทำให้คนไม่ค่อยนิยมซื้อมาเล่นเท่าไหร่นัก ซึ่ง PlayStation เองก็ได้ผลิตอุปกรณ์การเล่นสำหรับ วี อาร์ ขึ้นมาเช่นกัน ซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าอื่นในตลาดแล้ว PlayStation วี อาร์ นี้ก็ถือว่ามีราคาที่ถูกกว่าค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สนใจการเล่นแบบ วี อาร์ แล้ว PlayStation โฟร์ นี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราคา และอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนต้นคลิป part ที่หนึ่งนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เราก็จะได้เห็นเครื่องเล่นเกม PlayStation เดินทางมาถึงเลขห้า ซึ่งกราฟิกของเกมจะถูกยกระดับขึ้นอย่างมาก โดยตัวเครื่องนั้นรองรับการประมวลผลแสงเงาที่สมจริงอย่าง Ray Tracing นอกจากการพัฒนากราฟิกแล้ว ตัวเก็บข้อมูลของเครื่องก็ถูกยกระดับขึ้นด้วยเช่นกัน โดยเครื่อง PlayStation ไฟว์ นี้จะใช้ตัวเก็บข้อมูลแบบ เอส เอส ดี หรือ Solid State Drive ซึ่งช่วยลดเวลาการโหลดของข้อมูลเกม ทำให้ฝั่งคนเล่นนั้นไม่ต้องมารอหน้า loading นานๆ และทางฝั่งผู้พัฒนาเกมเองนั้น ก็ไม่ต้องมาคอยคิดหาวิธีไม่ให้ผู้เล่นเบื่อหน่ายเวลารอหน้าโหลดฉาก ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะช่วยลดข้อจำกัดทางด้านการพัฒนาเกมที่เคยมีมาในเครื่องรุ่นก่อนๆได้เยอะมากๆ และนอกจากฮาร์ดแวร์ในตัวเครื่องแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างมาก นั่นก็คือเจ้าตัว controller ตัวใหม่ ที่มาพร้อมระบบการสั่นอย่างสมจริง ที่มาพร้อมระบบการสั่นอย่างสมจริง โดยมันได้ถูกเปลี่ยนชื่อจาก DualShock ที่เราคุ้นเคย มาเป็น DualSense ตามคุณสมบัติที่ได้พูดถึงไว้ข้างต้นนะครับ ปัจจุบันนี้ Sony ก็ได้ทยอยปล่อยข้อมูลเครื่องเกม PlayStation ไฟว์ เพื่อเรียกกระแสอยู่เป็นระยะระยะนะครับ อย่างล่าสุดเองก็ได้ปล่อยคลิปเปลื้องผ้าถอดชุด PlayStation ไฟว์ ให้เราได้เห็นภายในกันอย่างชัดๆ ทางฝั่ง Nintendo เองก็ยังไม่ได้มีประกาศเปิดตัวเครื่องเกมอะไรใหม่นะครับ แต่เครื่อง Nintendo Switch ที่ขายอยู่นี้ ก็ได้ทยอยออก gadget ใหม่ๆ ที่สุดแสนจะสร้างสรรค์ ชนิดที่เรียกได้ว่าคิดได้ไงออกมาเป็นระยะระยะ แต่ก็เรียกได้ว่ากลุ่มลูกค้านั้นค่อนข้างจะแตกต่างจากเครื่อง PlayStation ค่อนข้างชัดเจน ส่วนทางด้าน Xbox จาก Microsoft นั้น แม้จะมีการออกเครื่อง console รุ่นใหม่ เพื่อมาปะทะกับทาง Sony อย่างชัดเจน แต่ทาง Xbox เองกลับออกมาบอกว่าพวกเขาไม่ได้เห็น Sony และ Nintendo เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่พวกเขามอง Google และ Amazon ที่ไม่ใช่ร้านขายกาแฟนะ Google และ Amazon เป็นคู่แข่งตัวสำคัญในอนาคต ซึ่งถ้าจะให้มองอย่างนั้นก็ไม่แปลกนะครับ เพราะทางฝั่ง Xbox เองก็ดูจะสนใจและพัฒนาการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทั้ง Google และ Amazon ก็ดูมีทรัพยากรทางด้าน Cloud Service ที่มีความพร้อมพอที่จะทำระบบ Cloud Gaming ได้เช่นเดียวกับ Microsoft นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองนะครับว่าอนาคตเครื่องเกม console จะเป็นยังไงกันต่อไป เครื่อง PlayStation ไฟว์ จะยังคงตำแหน่งเจ้าแห่ง console ได้อยู่หรือไม่ Nintendo จะงัดไม้เด็ดอะไรออกมาให้เราแปลกใจอีก ระบบ Cloud Gaming จะเข้ามากินส่วนแบ่งการตลาด console ได้มากน้อยขนาดไหน เราก็อาจจะยังไม่ได้รู้คำตอบในเร็วๆนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือ การแข่งขันที่ดุเดือดเช่นนี้ เกมเมอร์อย่างเราๆ ก็จะได้มีเกมที่พัฒนาขีดจำกัดขึ้นเรื่อยๆ ให้เราได้เล่นตามยุคสมัยกันอย่างแน่นอนครับคอนเทนต์คลิปนี้ค่อนข้างยาวเอามากๆนะครับ ใครที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ หากคลิปนี้มีช่วงไหนข้อมูลผิดพลาดไปหรือคลาดเคลื่อนก็แจ้งได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ ผมจะมีคลิปเนื้อหาสาระและไร้สาระเกี่ยวกับเกมออกมาเป็นระยะระยะนั่นแหละครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็พูดมายืดยาวแล้ว ก็ขอจบคลิปที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ สวัสดี